ไม่ช่ไมีใครตกหลุมตายเลยนะวันนี้ขอด่านแปลงใครเขาตกหลุมตายกันพี่ไม่มีถือถือเดี๋ยวกูถือนี่ราอ่ะรับตบเสียถอยนะเสียถอยบัสวัสดีครับท่านผู้ชมโอ้ อุ้ย <substit uting> <expand. S 2> นี่เซโรการวิต <Island> ี้ใครทำน้ำแตกมังอะเะน้ำยาข้อตทษที่ย่อไม่ไม่เอาอุ้ยต้นตูดอยู่มุแก่าานะขี้เกียจเติมเลือดน่อย่าทำที่เลย อุ่าาฮ่าฮาไนา่่ม่นะเราเลือออก้อยนี่นี่ได้แล้ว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 